เรียกใช้ฟังก์ชันที่มีอยู่แล้วใน Python นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเผื่อว่าเรา หก ยกกำลังสองนี้นะครับ จะได้ สามสิบหก ใช่ไหมครับ แต่บางทีนะครับ เราก็จะสามารถที่จะเขียนเรียกใช้ฟังก์ชันได้ครับ ก็คือ pow อย่างนี้นะครับ pow ก็คือว่ามีเลข สอง ตัว หก นะครับ กับ สอง ก็คือ หกยกกำลังสองนะครับ pow ก็ย่อมาจาก power นะครับ ก็จะคำตอบก็เป็น สามสิบหก เหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับ มันยังมีอีกหลายๆคำสั่งนะครับ ที่เราน่าจะจดจำเอาไว้นะครับ อย่างเช่น absolute นะครับ abs ค่าสมบูรณ์อย่างเช่นลบห้าสิบหก อย่างนี้นะครับ พอถอดค่าสมบูรณ์ออกมาก็คือ มันก็จะได้ ห้าสิบหก ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นคณิตศาสตร์ตั้งแต่สมัยมัธยมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังเป็นเด็กๆอยู่นะครับ ยังไม่ได้เรียนคณิตศาสตร์ตัวนี้นะครับ ก็ลองไปเปิดหาดูนะครับ ว่าค่าสมบูรณ์คืออะไรนะครับใบให้นิดหนึ่งนะครับ ก็คือค่าสมบูรณ์ก็คือเรานับระยะจาก ศูนย์ ไปจนถึงค่าค่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นค่าที่ได้มันจะเป็นบวกเสมอนะครับ ค่าสมบูรณ์ของ แปด ก็คือ แปด นั่นเองนะครับ อันนี้ลองตัวต่อมานะครับ floor ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นการปัดทศนิยมนะครับ ให้กลายเป็นเลขจำนวนเต็มนะครับ อย่างเช่น ยี่สิบสามจุดหก อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ มัน error นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เรียกใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ เราต้องมีการเรียกใช้นะครับ โดยใช้ import math เข้ามานะครับ พอ import math ก็คือเราเรียกใช้ฟังก์ชัน math มาในโปรแกรมเรานะครับ แล้วคราวนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเรียกใช้ floor นะครับอันดับแรกนะครับ เราต้องเขียนโมดูลก่อนนะครับ โมดูลตัวนี้ก็จะเขียนหน้าฟังก์ชันนะครับ ซึ่งโมดูลตัวนี้เนี่ยมันก็คือเป็นเก็บฟังก์ชันเอาไว้หลายๆฟังก์ชันนะครับ มันก็ถ้านึกภาพตามนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับโมดูลเหมือนกล่องกล่องหนึ่ง แล้วฟังก์ชันก็อยู่ในกล่องนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ math dot floor นะครับ แล้วก็เอาไป ห้าสิบหกจุดหกเจ็ด อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะปัดนะครับ ให้มันเป็นตัวเลขที่ไม่ไม่ใช่เป็นตัวแบบมีทศนิยมหลายๆตำแหน่งนะครับ ก็จะมีทศนิยมแค่ตำแหน่งเดียวอย่างนี้นะครับเอาลอง สิบสองจุดสามสี่ ดูสินะครับ มันก็จะปัดนะครับ เหลือแค่ สิบสองจุดศูนย์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คราวนี้มันยังมี ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ที่เราน่าใช้นะครับ ได้ใช้บ่อยๆก็อย่างเช่น sqrt ย่อมาจาก square root นะครับ อย่าง square root สี่ ก็คือ สอง นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ intro ให้ให้ดูนะครับว่า เจ้าตัวฟังก์ชันที่มีอยู่แล้วนะครับใน Python มันน่าใช้ยังไง แล้วก็มีอะไรที่เราแทนที่เราจะต้องไปเขียนโปรแกรมเองนะครับ แล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชันที่มีอยู่แล้วใน Python เลยนะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็เข้าไปดูใน python dot org นะครับว่ามีอะไรให้เราใช้บ้างนะครับ คราวนี้มี trick นิดหนึ่งนะครับ สมมติว่าเราคิดว่าการเขียนว่า math dot square นี่ มันเขียนยาวใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะเขียนคำว่า joe นะ แล้วเท่ากับ math dot sqrt นะครับ หลังจากนั้นเราก็เขียน joe แล้วก็เขียน เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะถอดค่ารากออกมาได้นะครับ ก็คือ math square root ตรงนี้นะครับ math sqrt ของเราเนี่ยกลายเป็นเท่ากับตัวแปรที่เรากำหนดคือ joe แล้วนะครับ ก็ ทำหน้าที่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ลองไปฝึกฝนดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ